ห้าราศีปากร้ายใจดีโผงผางแต่โคตรจริงใจเลยนะครับซึ่งต้องบอกกันนะฮะว่าจะเป็นราศีของท่านหรือเปล่าก่อนอื่นเลยนะฮะพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายสมหวังดังคำทำนายเข้ามาได้เลยนะฮะและที่สำคัญครับก่อนจะดูคลิปนี้ระลึกถึงคุณความดีของตัวเองนะครับสิ่งต่างๆที่เคยทำบุญทำทานมาระลึกถึงฮะและจะได้รับสิ่งดีจากคำทำนายนะครับเพราะเป็นกุศลจิตครับเอาละครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับท่านใดรู้สึกว่าตอนนี้ชะตาชีวิตตัวเองนะฮะรู้สึกติดขัดรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันได้ยากเหลือเกินและที่สำคัญอยากจะหาเครื่องประดับดีๆนะฮะที่สวยงามหรูหราสมฐานะนะฮะกำไรของผมเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนี่นะฮะออกแบบอย่างสวยงามที่สำคัญนะครับผมยังได้อัญเชิญอักขระสิบสองราศีนะครับหนุนดวงพลิกชะตามาใส่ด้วยด้านในยังสลักด้วยพระคาถาสิบเอ็ดบทที่เป็นหัวใจพระคาถาสำคัญเลยทีเดียวนะครับอยู่ในนี้เบ็ดเสร็จครบถ้วนนะครับท่านใดที่ติดขัดมีอุปสรรคใส่กำไรแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับบูชาง่ายๆครับเพียงกดส่งข้อความนะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะฮะในคอมเมนต์ผมจะติดต่อกลับไปหาท่านนะครับเอาละครับห้าราศีปากร้ายใจดีโผงผางแต่โคตรจริงใจนั่นก็คือชาวราศีเมษสิงห์ธนูมังกรและก็ราศีกุมนะครับเป็นลักษณะอย่างไรครับก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดในห้าราศีนี้นะครับจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าพูดจาตรงโผงผางจะให้ไปประจบสอพอใครอันนี้ไม่ทำไปเลียแข้งในขาไม่ทำเป็นคนเก็บอารมณ์ทางสีหน้าไม่อยู่ไม่พอใจหรือไม่ชอบอะไรแล้วนะฮะแม้แต่จะพยายามแอปนะฮะแต่ก็ทำไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งอย่างนี้จริงๆและที่สำคัญครับเป็นคนที่เรียกว่าจริงใจนะแต่บางทีเนี่ยจะไปพูดหวานพูดประจบเนี่ยพูดไม่เป็นเพราะว่าห้าราศีนี้นะครับหนึ่งเลยเมษสิงห์ธนูเป็นธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนนะฮะจะเป็นคนที่ขี้จุกจิกเป็นคนที่เรียกได้ว่าคิดอะไรแล้วพูดเลยเป็นคนที่เรียกว่าไม่ต้องกลั่นกรองอะไรกันมากนะครับคิดพูดเลยหลายครั้งนะฮะคนจะว่าเราเป็นคนปากร้ายนะครับบางคนจะบอกว่าเราเป็นคนปากไม่ดีบางทีเป็นคนบอกเราพูดไม่ถนอมน้ำใจจริงๆไม่ใช่ครับห้าราศีนี้พูดเพื่อความหวังดีเรียกได้ว่าพูดจากใจจริงๆนะครับไม่ได้จะไปโกหกตอแหลใครเลยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะส่วนราศีมังกรกับราศีกุมเนี่ยด้วยความที่เป็นดาวเสาร์และดาวราหูเป็นเจ้าเรือนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่าตรงโผงผางชัดเจนเลยทีเดียวนะครับและก็เป็นคนที่เรียกว่าถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นคนแข็งกระด้างเป็นคนไม่เอาใครเป็นคนหยิ่งยโสโอหังอันนี้ภายนอกนะที่คนมองนะแต่จริงๆแล้วครับถ้ารู้จักจริงๆจะรู้ว่าเป็นคนใจดีและเป็นคนที่จริงใจไม่อยากโกหกไม่อยากสอพรเพราะไม่ต้องการผลประโยชน์จากใครเป็นคนรักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนี่ก็คือลักษณะของห้าราศีนะครับคือเมษสิงห์ธนูมังกรกุมที่ปากร้ายใจดีโผงผางแต่โคตรจริงใจ confirm ครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ Kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ